สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ แอบมาอีกแล้วครับพี่นะครับในชุดรอบเย็นของเรานะครับ ได้พระมาก็จัดให้พี่ๆอีกเช่นเคยนะครับ ในชุดรอบเย็นของเรานะครับ เหมือนเดิมนะครับนะด้วยความสนุกความมันและความเร้าใจกับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ ชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนครับพี่นะครับรับชมไปพร้อมกันนะครับ ชุดรอบเย็นในชุดนี้นะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ลองดูสิพี่นะครับ เราได้อะไรมาบ้างนะครับ เมื่อกี้เลยแล้วสดๆร้อนๆมาเริ่มเลยแล้วกันพี่ วันนี้ก็ดูดิพี่นะครับหน้าพระของเราไม่ต้องห่วงพี่นะครับเพิ่งได้มาไม่มีซ้ำจำเจนะครับเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยจัดไปพี่รายการแรก รายการแรกนี่ผมเห็นว่ามีสมเด็จหลายองค์เหมือนกันนะนับจัดสมเด็จได้ไหมนะครับรายการแรกเป็นสมเด็จได้ไหมนะเพราะว่าเห็นสมเด็จหลายองค์เหลือเกิน นี่อย่างองค์เนี้ยพี่นะองค์นี้จะเป็นสมเด็จนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์บางขุนพรหมนะใช่ไหมเนี่ยแล้วโพเขาเม็ดกลมๆแบบเนี้ยพี่นะครับ ผมดูแล้วน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะ ครับเราพาดูในความเฉิดฉายความสวยความแห้งความเก่านะครับ รอยตัดเดิมนะครับธรรมชาติแน่นอนนะครับสำหรับบางขุนพรหมครับพี่นะครับแหมมีหูแบบไรๆนะครับนะปกโพงามๆแบบนี้นะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะบางขุนพรหมครับพี่นะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับพระผิวพรรณเดิมธรรมชาติจริงๆนะครับ องค์นี้ปกโพนะพี่นะนะครับสมเด็จพิมพ์ปกโพบางขุนพรหมนะเอาไป300 บาทนะครับพี่จ๋า300 บาทครับพี่นะครับบอกผมได้เลยปกโพนะครับมีองค์เดียว นะครับมีองค์เดียวพี่ปกโพนะครับพระปิตา เนี่ยองค์นี้พี่นะครับผมเชื่อว่านะครับน่าจะเป็นในส่วนของ ชลบุรีนะครับพี่ๆลองดูผิวเนี่ยนะครับพระเป็นไงนะครับการลงรักแบบนี้นะครับพี่ๆก็มองออกนะพี่นะนะครับว่าเป็นพระแท้แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดสร้างนะครับ เท่านั้นเองนะความรู้ผมไม่เพียงพอนะครับ เป็นพิมพ์หลังแบบ นะครับหลังแบบพี่ว่าจะมีที่ไหนสายชลบุรีทั้งนั้นนะครับนะเท่านั้นด้วยนะครับ ไม่มีที่อื่นเลยนะครับ เอาแบบราคาแบ่งนะ นะครับพี่จ๋าเนี่ยมีสำเภาหลวงปู่ผู้วัดนอกเปล่านะมีพอสำเภาเนี่ยนะหลวงปู่ผู้วัดนอกหรือเปล่าเอางี้แล้วกันเอาไป300นะครับเพิ่งได้มาเลยพี่นะครับจัดไป300 บาทนะครับต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับเพราะพระปิตาไม่มีอะไรบ่งบอกเลยพี่ใช่ไหมพระปิตานะครับอ่ะองค์นี้พี่นะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จจัดว่าเนื้อมวลสารแน่นมากเลยนะสำหรับองค์นี้ครับพี่นะครับ องค์นี้จะเป็นสมเด็จของ หลังตาแผ่นดินครับพี่นะครับสมเด็จเผ่า นะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จเผ่านะครับ หลังตาแผ่นดินเนี่ย นะครับแต่อาจจะช้ำๆใช้มาหน่อยนะครับพี่จ๋ามีช้ำมีใช้เอ้ยอันนี้มีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะมีเหมือนพลอยอ่ะเนี่ยดูดิเนี่ยวิบวับวิบวับเนี่ยพี่นะครับออกสีชมพู นะครับมีเหมือนพลอยอ่ะพี่นะครับพี่จ๋าเดิมนะธรรมชาติจริงๆผมได้มาแบบนี้เลยเนี่ยเอา300นะครับหลังตาแผ่นดินนะ มีเหมือนมีพลอยอ่ะพี่ดูดิเนี่ย โอ้โหพี่นับสุดความล้ำในเป็นไงล้ำไหมของเราผมบอกแล้วผมเพิ่งได้มาผมจัดให้เลยนะครับโอ้โหเป็นไงสุดนะครับเอาไป300แบ่งอ่ะนะครับผมแบ่งอ่ะนี่หลวงพ่ออันนี้สายวัดสะพานสูงเนี่ยพี่นะครับจะเป็นหลวงปู่กินหลวงพ่อทองสุขหลวงปู่เอี่ยมช่วยกันแยกแยะครับพี่นะครับเนื้อถึงยุคแน่นอนเนี่ยดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเนื้อถึงยุคแน่นอนนะครับพี่ลองดูดิ โอ้โหพี่เอ้ยนะครับนะจัดจ้าน นะครับจัดจ้านในย่านนี้นะครับโอ้โหสุดๆนี่นะครับทางเราจัดให้ครับพี่นะครับช็อตเด็ดพระเครื่องครับพี่นะครับจำชื่อนี้ไว้เลยพระบ้านแน่นอนการันตีด้วยหน้าพระโอ้โหพี่พระแบบนี้จะยัดเยียดให้เขาเก๊เขาเก๊ไม่ได้อยู่แล้วพี่เอาไป300นะครับพี่จ๋าเนี่ยพิมพ์เนี่ยแค่รู้ว่าเป็นของหลวงพ่อแล้วเองพี่สายวัดสะพานสูงเนี่ยนะครับผมแยกกับเขาไม่เป็นเอาไป300 บาทนะครับแบ่งกันเลยนะพี่จ๋าแบ่งกันเลยองค์นี้มีรอยซ่อมอ่ะผมเสียดายจังเลยพี่องค์นี้เนื้อหาชัดเจนมากนะครับถ้าใครอยากได้ไว้ดูเนื้อนะ แนะนำองค์นี้พี่ไม่แน่จริงไม่ซ่อมนะครับพี่จ๋าพระไม่เด็ดจริงไม่แน่จริงไม่ซ่อมแน่นอนนะครับองค์นี้3ส่วนนะครับ1ส่วน2ส่วนและ3ส่วนนะครับเนี่ย โอ้โหแล้วเนื้อแบบเป็นไงปักเลยพี่นะครับเนื้อมันกึกกักเลยพี่นะครับโอ้โหพี่เฮ้ยนะครับเนื้อแบบนี้ไม่ค่อยได้พบเจอด้วยนะครับพี่ดูด้านหลังดินะครับพี่จ๋าลองดูด้านหลังดิธรรมชาติพระมันเป็นแบบนี้นี่แหละพี่นะครับนี่คือบางขุนพรหมนะนะครับพี่จ๋านี่คือบางขุนพรหมนะครับเนี่ยคราบแบบว่าคราบธรรมชาติต่างๆนะครับยังหลงเหลืออยู่เลยพี่ เอาไป300 บาทนะครับบอกผมสมเด็จซ่อมอ่ะนะครับสมเด็จซ่อมไป300 บาทนะครับนี่ผมรัวให้เลยนะครับผมไม่มีดึงออกนะครับผมรัวให้เลยนี่ดูอย่างนี้เนี่ยนะครับเข้าพิมพ์เลยพี่นะครับสามชายครับพี่ นะครับสามชายแบบเข้าพิมพ์เลยนะ เนี่ยดูเนี่ย เนี่ยเห็นไหมสามชายครับพี่ดูหน้าได้เลยนะครับเป็นไงพิมพ์ขี้ตานะครับเนื้อไม่ได้หนีกันหรอกจริงๆอะนะครับนะเนื้อแล้วพิมพ์ทรงอย่างเงี้ยนะพี่นะดูดิ ขี้ตาเป็นเม็ดเลยนะครับเนื้อหาชัดเจน นะครับขี้ตาเป็นเม็ดเลยพี่นะครับเนื้อหาชัดเจน โอ้โหเนี่ย จัดถ้าจัดและจัดว่าเด็ดด้วยนะครับไม่ได้จัดธรรมดาพี่จัดว่าเด็ดด้วยนะครับเนี่ยมีรอยแต่งเห็นไหมมีรอยตบรอยแต่งเนี่ยพระมันเพิ่งได้มาพี่นี่ครับทางเราผมไม่เคยดึงนะครับสามชาไป300นี่พระตรงพิมพ์ตรงฟอร์มเนื้อหาได้นะครับ300ไม่มีอีกแล้วนะครับราคานี้นะไม่มีอีกแล้วครับพี่นะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้ครับพี่ โอ้เนื้อนี่แบบโซนตุ๊บตับเลยนะ เดี๋ยวพี่ดูโซนเนื้อวัดองค์นี้ผมดูแบบน่าจะเป็นวัดระฆังนะเนี่ยพี่ดูดิเนี่ยช่วงอกกระบอกเนี่ยนะอกจะใหญ่ๆตรงๆเนี่ยนะครับพี่จ๋าอกจะใหญ่ๆตรงๆเนี่ยนะส่วนตัวผมดูไปว่าอกกระบอกนะครับเนื้อหาชัดเจนมากพี่นะมีอาจจะมีคราบๆนะพี่นะเหมือนคราบเขาแขวนมาก่อนเห็นไหมจะเป็นคราบๆเหมือนคราบเหือคราบใครนะครับนะสะสมอยู่ในองค์พระสมเด็จนะครับเนื้ออยู่ในโซนตุ๊บตับเห็นไหมเนื้ออยู่ในโซนตุ๊บตับเรื่องมวลสารไม่ต้องพูดถึงเห็นครบทุกองค์ประกอบนะครับพระบางไม่หนาเป็นไงตามหลักสูตรนะครับเป็นไงพี่ตามหลักสูตรนะครับพระบางไม่หนาดูในดูส่วนเนี่ยองค์เนี้ยเห็นไหมรอยยางเดิมที่เขาแขวนที่เขาใช้ยังอยู่เลยพี่ผมไม่ได้มานั่งโกหกกันหรอกนะครับมันเห็นนะจริงๆมันโกหกกันไม่ได้หรอกพี่นะครับธรรมชาติพระเนี่ยนะครับพูดบิดเบือนไม่ได้นะครับมันก็เห็นไปพร้อมๆกันนะพี่นะครับสิ่งที่เราได้มาแต่แค่ว่าราคานี่เป็นราคาที่ผมแบ่งปันให้กับพี่ๆสมาชิกไงนะครับได้มาผมให้เลยนะครับจะดึงไว้ทำอะไรเนาะจะดึงไว้ทำอะไรแล้วพี่เนี่ยยางแดงยังติดอยู่เลยนะครับจัดไปดิพี่นะเอาไป320 บาทสมเด็จวัดระฆังนะ320นะครับนี่ไม่มีดึงไม่มียืดเยื้อนะของเราพี่320นะครับ ต่อเนื่องไหมนะครับเป็นไงความมันและความเร้าใจนะครับต้องยกให้เราครับพี่นะครับองค์นี้พี่นะครับซุ้มกอนะ นี่สุดจัด เดี๋ยวพี่ดูเนื้อเนี่ยซุ้มกอเนี่ย นี่ครับไม่มีโอ้โหนี่พิมพ์กลางพี่ เอาดูคราบดินะครับพี่ดูคราบดำๆเห็นไหมนะครับพี่ดูคราบดำๆติดตามซอกลึกเห็นไหมโอ้โหชี้จ้าจัดพี่นี่นะครับชี้จ้าจัดครับพี่ โอ้พี่เอ้ยนะราคา300นี่ให้ไปเดินดูได้เลยนี่ไม่มีแน่นอนพี่โซนเนื้อนี่นะนะครับโซนเนื้อนี้เท่านั้นนะไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าพระเนี่ยแบบมองแล้วมันดูหูพี่ดูจะธรรมชาติเลยพี่เห็นไหมดูแล้วธรรมชาติเลยพี่300ซุ้มกอนะครับ เล่นกันยาวๆไปพี่เนี่ยพี่จ๋าเล่นกันยาวๆไปพี่นี่องค์นี้คาบแบบหนาปึ๊กเลยเนี่ย นะพี่จ๋าองค์นี้คาบหนาปึ๊กเลยพี่นะครับเจดี นะอกท่านจะเป็นแบบนี้แหละเจดีนะครับสวยเนี่ยพระเห็นไหมคาบแบบเห็นไหมคาบทับถมผมก็ดูเป็นบางขุนพรหมอีกแหละนะอาจจะเป็นกู่เก่านะครับอาจจะเป็นกู่เก่านะเป็นบางขุนพรหมครับพี่เอาดูคาบเดี๋ยวเห็นไหมคาบมันก็หกกันไม่ได้นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นันนะครับบางขุนพรหมนะครับ วันนี้มาจัดแบบพระสมเด็จทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับโอ้โหแล้วเป็นไงพระสมเด็จแบบบ้านๆอ่ะมันจะมีมนต์เสน่ห์พี่นะครับพระพวกนี้มันจะมีเอกลักษณ์แต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมสังเกตดูไหมพระจะไม่ซ้ำจำเจครับพี่นะเอกลักษณ์แต่ละองค์เขาไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนกันได้ไงพี่นะไม่ใช่พระโรงงานนะเหมือนกันได้ไงพี่ไม่ใช่พระโรงงานนี่เป็นพระเก็บจริงเนี่ยดูดิ โอ้โหเวลาข้างหลังก็แน่นตับนะข้างหลังนี่แน่นตับนี่ดูรอยเนี่ย นะครับองค์นี้เอา340 บาท นะครับสมเด็จกับพี่เจดีนะ340นะครับเร้าใจในช่วงเย็นนะครับโอ้โหพี่เล่นทั้งวันจริงๆนะครับอยู่กับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับทั้งวันไม่มีเบื่อนะครับโอ้โหทั้งวันจริงๆของเรานะครับไปต่อนี่องค์นี้นี่ผมไม่ทราบพิมพ์นะอาจจะเป็นของพระครูสุพจน์หรือเปล่า แต่เนื้ออยู่ในยุคประมาณนี้นะพี่ดูรอยเขากดเนี่ยเป็นรอยแบบประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นรอยพอดีเลยเนี่ยเป็นรอยแอนเว้าลงไปเนี่ย นะพระแท้นะพี่นะครับรอยคราบทองอยู่นะ เนี่ยยังให้ดูเนี่ยรอยทองเนี่ยยังอยู่เลยนะพระมันแท้นะครับแต่แบบอย่างเงี้ยนะพี่นะต้องอาศัยเขาเรียกอะไรความรู้อันลึกซึ้งนะฮะต้องอาศัยความรู้อันลึกซึ้งนะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่นะครับเพราะว่าพระแบบเนี้ยนะครับใครก็ดูเป็นพี่เบสิกพระมันดูง่ายนะครับพื้นฐานขั้นตอนการดูพระอย่างเงี้ยมันดูง่ายแต่แค่ว่าบางทีอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะไม่รู้ที่นะเพราะความรู้เราไม่ลึกนะครับผมก็อาจจะแบบพระครูสุพจน์หรือเปล่าขออนุญาตใช้คำว่าพระครูสุพจน์นะเพราะว่าบางอย่างนะพี่นะเพราะเนื้อมันโซนใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับเอา300พระแท้พระแท้แน่นะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นไม่แม่นยำนะครับใช้คำนี้ดีกว่าไม่แม่นยำพอพี่นะครับโหองค์นี้แบบดูในธรรมชาติไหมแต่ละองค์เนี่ยองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่จ๋าเป็นพิมพ์ใหญ่ดูเลยดูคาบเลย เนี่ยดูคาบได้เลยเนี่ยนะครับพิมพ์ใหญ่เป็นไงนะครับภาพเราในชุดนี้นะครับจัดให้นะครับแล้วไม่มีเสียพี่ดูเลยไหมครับโอ้ยแน่นมากแน่นด้วยคราบแน่นด้วยเขาเรียกแน่นด้วยพิมพ์แน่นด้วยคราบนะครับเนื้อหาสุดยอดพี่นะครับพระทั่วไปนะพี่นะจะไปหายังไงอย่างเงี้ยพี่นะครับมันเป็นพระที่เขาเก็บนะครับดูดิ นะครับพระเห็นไหมส่วนมากพระจะไม่หนาพี่ลองสังเกตดูได้เลยด้านข้างนี่จะไม่หนาเลย นะครับส่วนมากพระไม่หนาไหมและด้านหลังนี่ดูคราบเนี่ยเป็นไงเนี่ยเป็นไงพี่คราบกุแน่นๆคราบกุเดิมๆเห็นไหมพี่ พี่ดูคราบกูได้เลยแน่นๆเดิมๆนะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นันนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะ370 บาทนะครับ370นะครับสำหรับพระองค์นี้นะพี่นันนะครับเอา370 บาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้พี่นันนะเป็นชินราชนะครับอันนี้ได้เดิมเลยนะพี่ชินราชใบเสมา นะครับเข่ารอยพี่เห็นไหมช่วงเข่าเห็นไหมเข่าเชนูนขึ้นนะครับอันนี้เป็นชินราชที่พี่นันนะครับเป็นชินราชเข่ารอยนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนเจหอม นะครับพี่จ๋าดูเรือดูกระแสโลหะได้เลยพี่นะครับเพิ่งได้มาไหมพระได้เดิมจริงๆนะครับพี่จ๋าพระได้ผิวพรรณเดิมธรรมชาตินะครับ หลวงพ่อเงินครับพี่นะครับวัดดอนเจหอม นี่ นะครับพี่จ๋าชินราชนะครับ โอ้โห300ราคานี้ไม่คุ้มไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับองค์นี้ก็ดูง่ายเลยพี่นะครับเปิดโลกยืนตอเนี่ยนะครับเขาจะมีรอยยุบนะครับเห็นไหมพระทั่วไปไม่มีนะตามร่องเนี่ยแม้ร่องยุบยุบตามองค์พระเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเปิดโลกยืนตอกำแพงเพชรครับพี่นี่ แห้งๆย่นๆแบบธรรมชาติเลยนะดูคราบฝุ่นตามซอก เห็นไหมแห้งๆย่นๆแบบธรรมชาติเลยพี่นะคราบฝุ่นตามซอก พี่ดูคราบด้านหลังเนี่ย แล้วถ้าเจอแบบนี้พี่ไม่จัดก็ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเจอแบบนี้พี่ไม่จัดก็ไม่ได้พี่ดูดิยืนต่อ300 บาทนะครับเปิดโลกยืนต่อนะครับ เปิดโลกยืนต่อแล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้จะเป็นหนองโอ้โหพี่เอ้ยนะครับหนองหลวงฐานสูง นะครับเห็นไหมหนองหลวงฐานสูงซาซาเลยเนี่ย ซาซาคาบคาบเลยเนี่ย สำหรับหลวงพ่อเดิมนี่พี่นะนับหนองหลวงฐานสูง เป็นไงดูดิ เห็นไหมดูดิ ซาซาเลยเนี่ยเห็นไหมแห้งๆเลยเนี่ยนะครับมีร่องรอยการแทงบุ้งเดิมๆนะครับพี่จ๋ามีร่องรอยการแทงบุ้งเดิมๆนะครับสำหรับองค์นี้นะครับนะร่องรอยการหล่อโบราณครับพี่นะครับเม็ดกวดเนี่ย เห็นไหมดูเม็ดกวดเนี่ย เห็นไหมเม็ดกวดยังคงอยู่ นะครับพี่จ๋าเม็ดกวดยังคงอยู่นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นันนะครับ300 บาทนี่หล่อโบราณแบบนี้พี่ดูดิเนี่ยเม็ดกงเม็ดกวดยังอยู่เลยนะหล่อโบราณจริงนะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมหนองหลวงฐานสูง300 บาทนะครับพี่จ๋า300 บาทแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์นิยม นะครับพี่นี่หลวงพ่อเงินครับพี่นะเพิ่งได้มานะครับพิมพ์นิยม โอ้โหนิยมแบบพิมพ์เดิมๆพี่เห็นไหมเนี่ยนะครับพิมพ์นิยมนะ ดูคราบดูตะกันดูร่องรอยการหล่อที่เป็นธรรมชาตินะครับคราบตะกันและร่องรอยที่มีการหล่อที่เป็นธรรมชาติแล้วกันพี่นะครับองค์นี้ได้สวยนะครับจีวรนี่พลิ้วมากในพี่จ๋าสวยจีวรพลิ้วมาก 300 บาทนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมจัดไปอีก 300นะครับ รายการสุดท้ายและท้ายสุดของเราครับพี่นะครับ โอ้โห องค์นี้คราบแน่นมากนะครับ พี่ๆจ๋า องค์นี้คราบแน่นมาก สำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาบางขุนพรหมพี่ อันนี้เป็นเส้นด้ายนะ นะครับพี่ๆจ๋า องค์นี้เป็นเส้นด้ายนะ พี่ดูดิ โอ้โห คราบแน่นจริงพี่ เพิ่งได้มาเห็นไหม อันนี้แน่นๆเลย อันนี้น่าจะแบบว่าอยู่ในช่วงล่างของกุเลยนะ ดูคราบดิ เนี่ยคราบกุเห็นไหม คือมันทับถมพี่นะ ทับถมอย่างหนาแน่นนะ เห็นไหม ทับถมอย่างหนาแน่น ได้สวยนะครับ ได้สวยและได้ธรรมชาติพี่ ทับถมหนาแน่นเลย เนี่ยมา ทับถมอย่างหนาแน่นเลยพี่ ได้สวยและได้ธรรมชาติ เส้นด้ายนะครับ เส้นด้ายบางขุนพรหมพี่ กุแน่นๆนะครับ ขอราคาเดียวนะ เนี่ยพี่นะ องค์นี้ขอแบบราคาเลขมงคลนะพี่นะครับ ขอราคาเลขมงคลนะ 499 บาทนะครับพี่ๆจ๋านะครับ 499 นะครับ ไม่มีหรอกพี่นะครับ ราคาต้องหลักพันอยู่แล้ว พี่ดูคราบด้านหลังดิเนี่ยนะครับ ยังไงราคาต้องหลักพันอยู่แล้วพี่นะครับ พระแบบนี้ราคา 499 ไม่มีแน่นอนนะครับ ราคาแบ่งปัน 499 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนนะครับนะ สายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ พร้อมรับสายเสมอ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ